ไปก่อน
ได้ที่บ่ค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน เป็นร้านกาแฟบ่วะหรือหยัง ฮะ
อยากถามมึงที่ไหน
บ่
นี่ถามมึง
วอเดซองเหรอ อะไรวะ เกาะเซจูเกาหลีแห่งกาญจนบุรีพี่น้องพามาเที่ยว อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปเดินทางต่อ ไปดูข้างในมันเป็นยังไง มาพี่น้องมา
มาชมเลย
เกาะเซจูแห่งกาญจนบุรีพี่น้อง
นี่ฮาวข้างในนี่ฮาวเต็ม
นี่ฮาว
นี่ฮาว
นี่ฮาวอยู่ไทยแลนด์
มาดู
บรรยากาศพี่น้อง ไป
มาดูนี่
ไปก็บ่าวอำนาจโอ้โหเข้ามาลึกมากเลย
เบิ่ง
เข้ามาลึกลึกมากเลยดู
โอ้ยบรรยากาศนี่หอดหลุด
บรรยากาศชิลมากเลย
เดี๋ยวเดินไปในครับเดินไปใน
พาพี่พาน้องมากิน อาหารเกาหลี ไป
ฉันคิดว่าฉันจะมายางพาลูก นี่หอดซากุระพี่น้อง มึงแม่
ต้นซากุระเออ
มาเบิ่งซากุระมาเบิ่งซากุระ
เดินถ่ายตรงนี้ก็สวย
มันเป็นร้านกาแฟหรือร้าน
ร้านอาหาร
ไป มาพี่น้องวอเดซองเหรอ
วอนแดซอง
วอนแดซองพี่น้อง ร้านอาหารอยู่ในกลางหุบเขา
คุณ
เมืองกาญจนบุรีพี่น้องพี่น้องน่าจะเป็นเจ้าของเพิ่นน่าจะเป็น คน
บ่แม่นดอกเพิ่นไอเดียเพิ่นชอบซื่อ
จีน หรือว่าหรือว่าไอเดียก็อันนี้ผมกับผมเคยครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวพี่น้อง มาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ มากินข้าวกินน้ำกินท่าปะโอ้โห
ซากุระ
พี่น้อง
แดดแล้วบัดที่
สวยงามมาก เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนว่ามีหยังกินเนี่ยโอ้แดดปะ มา บรรยากาศ ที่นี่คือไทยเด้อครับ ประเทศไทยเด้อบ่แม่นอยู่เกาหลี แต่ว่าชื่อเพิ่นชื่อเกาหลีชื่อเนี่ย โอ้โหบรรยากาศ ป้าย วันแดซอง บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมาก ดู ต้นดอกต้นไม้มีนักท่องเที่ยว บรรยากาศ เขาปลูกแล้วมั้งพี่ครับเขาปลูกแล้วไป
เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้อง ขึ้นไปรับประทานอาหาร ไปดูข้างบน ว่าจะมีอะไร กินมั่ง กับข้าวเมนู มีอะไรที่น่ารับประทาน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามีหยังกินแหน่มีแนวใดเป็นแต่แซ่บแหน่ ผมจะมาเสนอ แนะนำเมนูให้พี่ให้น้องเฮา ได้รับรู้
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันกับบ่าวอำนาจ Official คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวอำนาจสิพาพี่พาน้องมาเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีพาพี่พาน้องมาเที่ยว ร้านอาหารวอนแดซอง ที่จังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องร้านอาหารแห่งนี้เปิดอยู่ที่กลางหุบเขาพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นดีบรรยากาศเหมือนอยู่เกาหลีเลยพี่น้องบรรยากาศดีดี ได้นั่งชมวิว อยู่บนยอดเขามองลงมาจะเห็นสถานที่ การทำเกษตร ป่าอ้อยพี่น้องอยู่ด้านบนก็สิ นั่งรับชมภูหอกภูเขาจิบน้ำเย็นๆ กับข้าวกับน้ำก็มีหลากหลายเมนูสามารถให้พี่ให้น้องเราเลือกกินได้บ่ว่าจะเป็นกาแฟ เครื่องดื่ม อาหารหลากหลาย
อ้าวชูชิ อ๋อ
น้ำซอสเหรอ
เอากินเลยกินของกินก็กินได้ยำได้ว่าน่ะ
ยำเลยจ้ะ
ยำได้กินโลด
เอาเป็นคำไปเลย
โอ้
เออนั่นแหละ เออ เป็นไง
เอามันจะบ่แซ่บ
โอเคไหม
มันติด
อร่อยอ่ะ
ประเทศ
ไม่รู้จัก
เกาหลี ประเทศเกาหลี เกาหลีเกาหลี
ไม่ใช่ญี่ปุ่น
วอนแยซอง มาพี่น้องมากิน ปั้นข้าวเหนียวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นบ่เคยกินดอกลองเบิ่งสิแซ่บบ่ ได้มาเที่ยวล่ะอย่าให้เขาตั๋วได้พี่น้อง แซ่บบ่น้อ
วันนี้มาถึงญี่ปุ่นเลย
เอาเฮีย
อ๋อ
ใส่น้ำจิ้มบ่นี่ เขาให้ใส่น้ำจิ้มไหมนี่
ใส่ มันเข้มเลย
มา หอมซอส อร่อยอร่อย แซ่บอยู่ ขออีกคำหนึ่ง ออกมันๆ ใส่แตง แครอท งาขาว โอเค โอเค อร่อย นั่งจิบน้ำชาพี่น้อง กินชาเขียว บรรยากาศชิลๆ สถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่หรือว่าแห่งเก่าบ่าวอำนาจก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าบ่าวอำนาจมาครั้งแรก บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องมื้อนี้ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอำนาจได้มีโอกาสได้มาเที่ยวพักผ่อนพี่น้อง หลังจากไปทำบุญ วัดถ้ำเสือ เรียบร้อยแล้วก็ได้มาหาเที่ยวชมบรรยากาศพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศพี่น้อง ชิลอีหลีพี่น้อง นั่งจิบกาแฟเย็นๆ มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดว่างๆ ขอเชิญแวะมาเที่ยว ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะมีร้านแบบนี้
พี่ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
อยู่ในกลางป่าพี่น้อง
นะ ฝนมาแล้ว
อ้อ ฝนตกบ่เนี่ย
ฝนมาแล้ว กล้อง กล้อง
ฝนตก ฝนตก โอ้ ขึ้นไปหยังล่ะพุ่นประเด็น พุ่นพี่น้อง บรรยากาศ มากับน้องชายหล่า โซเฟอร์ โซเฟอร์มื้อนี้ เพิ่นพามาเที่ยวมื้อนี้ โอ้ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง
ฝน
โอ้ ฝนลงเม็ดละ หยุดแล้ว หยุดจ้ะ บ่เป็นหยังแล้ว หยุดแล้ว หยุดแล้ว บรรยากาศดีพี่น้อง ลมพัดเย็นโซยโซย โอ้ย ขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ลงเม็ดอีกแล้ว ของแท้ละประเทศนี้ ไปเฮาหลบฝน หลบฝน ไปเลยพี่น้อง ฝนตก เบิ่งบรรยากาศ